วีโก้แชมป์ตัวยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นท็อปที่สุดนะครับ คันนี้ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาโคตรถูกครับผมมาชมเลยนี่นะครับ คันนี้นะเป็นรถสวยดูไฟหน้าเขาก่อนครับ สวยใสไร้ริ้วรอยเลยทั้ง สองวงนะครับ รถสวยดูแลมาดีมาก คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ตัวสูงปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ครับดูยาง ยางเป็น Bridgestone นะครับ เปลี่ยนให้แล้ว สี่ เส้น พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน มาไล่กันตัวนี้เป็นตัว G Navi Prerunner นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโล เกียร์ออโต้ แล้วก็มีนี่ครับ Navigator พร้อมกล้องถอยหลังในตัวนะครับผมต้องขออนุญาตไล่ออปชั่นหน่อย เพราะว่าได้ตัวท็อปนะคันนี้ ตัวด้านท้ายครับ ด้านท้ายมีกันชนท้ายให้นะครับ กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูแม็กไลเนอร์ดูครับ รถไม่เคยขนของต้องเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ผ่อนถูก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวจะพาชมว่ารถสวยไม่เคยทำสีดูยังไง อย่างแรกครับดูน็อตฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยขันนะครับน็อตด้านข้าง สวยใสไร้ริ้วรอยทุกจุดนะครับ แผ่นเพจเขาอยู่ตรงนี้ครับ แผ่นมอกอยู่ตรงนี้ครับ คันหน้าเดิมนี้จะมีเลขนะครับ นี่คือคันหน้าเดิมและรอยวางไม้ค้ำฝากระโปรง นี่คือรถสวยสภาพเดิม ถ้าเราดูโครงสร้างเป็นนะครับ นี่คือสวยบางกริป เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าดีเซลนะครับผมบอกเลยว่าประหยัดขับสนุก ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ใครอยากได้รีบทักมาเลยครับ